สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้จินนี่สิพาลาบเนื้อพี่น้องจ้า มื้อนี้มีลาบมีก้อยเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมากินลาบเนื้อกับจินนี่มาเด้อ ลาบเนื้อยามแลงพี่น้องจ้า หั่นหั่นซอยซอยก่อน เนื้อใหม่ๆ ตอนๆ แดงๆ เลย แซ่บๆ พี่น้องจ้า
คุ้มกัน
ใส่เกลือเล็กน้อยพี่น้องจ้า สูตรไผสูตรมัน สูตรจินนี่เด้อ
ใส่เบิดเด้อ
สูตรจินนี่เด้อนี่เด้อ อันนี้บีขม
พอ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 
บีขมลง
ยายก็ควบคุมไปนำ <laughs> ย่านมันนั่นเลื่อยโค้งพี่น้องจ้า โอ้ ข้าวคั่ว
บีขม
ข้าวคั่วใส่สองสามช้อน สามช้อน พริกป่นหลายโพดพี่น้อง ใส่จักครึ่ง ย่านเผ็ด ย่านเผ็ด คุณยายกินนำบ่ได้ โอ้ย ลืม ลืม รสดีหยอดจักหน่อย ผงนัวจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย หัวโปก หัวโปก <laughs> คนๆ
จะใส่ข้าวคั่วหลาย
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า ขาดบ่ได้อันหนึ่ง ใส่เลือดลงนำพี่น้องจ้า สร้างสีสัน บางคนก็บ่มักเนาะจ้า ก็บ่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าสูตรจินนี่ จินนี่ใส่เล็กน้อยเนาะค่ะ สีแดงๆ ขึ้นมาจักหน่อยพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ ผู้ใดสิมากินนำจินนี่ โชว์ฝีมือจ้า มาซิม มาซิมได้เด้อจ้า หอมพี่น้อง ใส่ลงไป เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ ผู้ใดสิกินนำจินนี่ มาเด้อจ้า จินนี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของจินนี่พาเพลิน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ